มื้อนี้แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม ไก่ก็ได้หั่นไว้แล้ว หน่อไม้ส้ม ผักอีใบแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเฮา แม่ครัว เอาไก่ลงไป อื้อหือ นี่เฮ็ดอยู่ห้องเช่าเด้อนี่ จำเป็นต้องใช้กระทะไฟฟ้า ต้มให้ไก่มันสุกก่อนเลย เร่งไฟขึ้นอีกดู วางรอยไฟเดือด เอาผงชูรสใส่ได้ไป
ใส่แล้ว
ฮะ
เอาใส่แล้ว ผงชูรสใส่แล้ว
เอาฝาหม้อมาโกยไว้ก่อนซะก่อนซั่น ให้มันร้อนๆ ก่อน แม่ครัวเฮาเด้นี่ กินบ่ได้ก็ต้องกิน หน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ส้มเดี๋ยวมาแต่บ้านได้เด้นี่ แม่เฮ็ดมาให้ เอาเกลือใส่หลายบ่ยา
ใส่นิดนึงประมาณนี้
เอาใส่อีก ใส่เกลือลงไป
เอาบ่ อันนี้บ่
เออ นั่นล่ะ พื้นอาจจะสกปรกแหน่จักหน่อยนะครับ ในหลังห้อง อยู่จั่งซี้ล่ะ ชีวิตหลังเลิกงาน อื้อหือ อื้อหือ เฮ็ดอยู่หลังห้อง ผงชูรสใส่ไป
ใส่แล้ว
ผงนัวใส่หลายบ่ หลายอยู่ ใส่เบิ่ง เบิ่ง สุกไปไกลนะ ใส่เบิ่ง
ยังแดง
มันขนาดไก่ ต้มให้ไก่สุกก่อน เอาปลาแดกลงเนี่ย น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าปรุงรสของเรา เขย่าก่อน แม่นบ่ ใส่หันหน้าเบิ่งกล้องก่อนนะ เฮ็ดแผ่แหว่ก่อนนะ แม่ครัวยัง เอ้ย เพิ่นน่ะ ใส่เบิ่ง เออพอละสำนะ หอมห่วยๆบาดนี้ เอาหน่อไม้ส้มลง เอาลงมาเลย ต้มให้มันสุก เปิดไฟเร่งไฟขึ้นบัดนี้ ระวังน้ำมันแห้งเด้อ
ขวดหนึ่งคือได้หลาย
หลายเลยเนาะขวดหนึ่งมันเป็นขวดน้อยๆเนาะ มันแน่นในเด้นี่หน่อไม้ส้ม เอาเติมน้ำจักหน่อยนะ เดี๋ยวกลบไป พอ ปาไว้นั่นล่ะ วืบปิดฝาไว้ หลังจากนั้นแม่บ้านก็จะเต้นโชว์ให้ดูนะครับ เต้นคาบาเร่ เอาเต้นโชว์แม่ใช่ว่าสิเต้นโชว์
บ่ไม่ลอง
ห่วยเด็กปกติเป็นบ้าอยู่แล้วไหม
เด้อ
อือหือ เราจะรอ แม่บ้านเพิ่นกำลังจัดเก็บอุปกรณ์ของเพิ่นอยู่ ระหว่างรอแม่บ้านก็สิเฮ็ดหน้าดำท่า คิดเด้นี่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยชีวิต คนทำงานอย่างเรา หาเช้ากินค่ำอิหยังน่ะปาดผงชูรสมาใหม่บ่
แม่น
ผงนัวนี่ขาดบ่ได้เด้ โพด ใส่เปิดเบิ่งดู
จืดเดือดกัน
อือหือหมอน่ะฟดตบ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 แล้ว ใบแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเฮา นี่เตรียมไว้แล้วครับ นะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาผักอีตู่ลงเลย
สุกแล้วบ่ ใช่เลย
มันหอม เอาใส่ไปเลย คนจักหน่อย ปึ๊บ เอาฝาหม้อปิดไว้นะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับเด้อ มาเบิ่งตอนสุกนะครับเด้อ EP ต่อไปผมจะถ่ายให้ดูว่าจะอร่อยขนาดไหน